ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ในช่วงชีวิตของคนนั้นตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ภายใน 80-90 ปี อันเป็นแบบปกติทั่วไป โดยเฉลี่ย ไม่ใช่ตายเพราะอุบัติเหตุที่สาเหตุจากกรรมฝ่ายไม่ดีมาตัดรอนอย่างเด็ดขาด ในช่วงเวลาดังกล่าว เราคงต้องมีทั้งสุขและทุกข์ และเป็นไปตามระดับกลางๆ คือไม่ทุกข์ไม่สุข ในห้วงแห่งความทุกข์แสนสาหัสที่ฝ่ายไม่ดีกำลังส่งผล นี่แหละที่เขาเรียกว่าคนดวงตก มีหลายกรรมฝ่ายไม่ดีที่เคยทำเข้ามาส่งผลในชีวิตพร้อมๆกัน ดวงตกที่ว่ามาจากความเชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์ ทางโหรนั้นเรียกคนที่กำลังมีเรื่องราวไม่ดีที่ดึงให้ตกต่ำ ทำอะไรก็ติดขัดหรือไม่สำเร็จ ประเภทจับอะไรเป็นเจ๊ง จับอะไรเป็นเรื่องทุกที เขาว่าดวงตกหรือดวงชะตาอ่อน หรือที่เรียกกันติดปากว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เพราะชีวิตในช่วงนั้นมันวุ่นวายโอลหม่านพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเงิน เรื่องงาน หลายคนบางช่วงของชีวิต ปัญหางาน ปัญหาการเงิน ปัญหาชีวิต ปัญหาเพื่อน ที่ถาโถมเข้ามามากมายเหลือเกิน จนบางคนแทบทนไม่ไหว วันนี้เรามีคาถาของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านสอนไว้ เอาไปท่องเวลาดวงตก ให้ท่องก่อนนอน อนิจจาวตสังขารา หรือเตสังวูปะสะโม การอันตรายระหว่างหลับ หลวงปู่ดูเรียกว่าบังสุกุลตาย ตื่นขึ้นบังสุกุลเป็นต่ออายุ อจีรังวะตยังกายโย บทสวดบังสุกุลตาย อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทะวะยะธัมมิโม มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชชันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสะโมสุโข ความเข้าไปสงบแห่งสังขารเหล่านั้นได้ ย่อมนำมาซึ่งความสุข สัพเพสัตตา มะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ตายไปแล้วก็ดี มะริงสุ จะมะริสะเร ที่กำลังตายอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดี ที่จะตายต่อไปอีกก็ดี ตะเทวาหัง มะริสามิ แม้ตัวของเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นแล นัตถิเม เอตถะสังสโย ความสงสัยในเรื่องความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดบังสุกุลเป็น อจิรังวะตยังกายโย ร่างกายของเรานี้คงไม่นานหนอ ปะทวิงอธิเสสติ จะต้องลงไปทับถมซึ่งแผ่นดิน ฉุดโทอเปตะวิญญาโน เมื่อวิญญาณได้ปราศจากตัวเราทิ้งไปเสียแล้ว นิรัตถังวะกะลิงคะลัง เปรียบเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนหาประโยชน์มิได้ดังนี้แล หลวงปู่ดูเป็นผู้มีอุบายธรรมลึกซึ้งสามารถขัดเกลาจิตใจคนอย่างค่อยเป็นค่อยไปมิได้เร่งรัดเอาผลเช่นครั้งหนึ่งมีนักเลงเหล้าติดตามเพื่อนซึ่งเป็นลูกศิษย์มากราบนมัสการท่านสนทนากันได้สักพักหนึ่งเพื่อนที่เป็นลูกศิษย์ก็ชักชวนเพื่อนนักเลงเหล้าให้สมาทานศีลห้าพร้อมกับฝึกหัดปฏิบัติสมาธิภาวนานักเลงเหล้าผู้นั้นก็แย้งว่าจะมาให้ผมสมาทานศีลและปฏิบัติได้อย่างไรก็ผมยังกินเหล้าเมายาอยู่นี่ครับหลวงปู่ดูท่านก็ตอบว่าเอ็งจะกินก็กินไปสิข้าไม่ว่าแต่ให้เอ็งปฏิบัติให้ข้าวันละ5 นาทีก็พอ นักเลงเหล้าผู้นั้นเห็นว่านั่งสมาธิวันละแค่เพียง5 นาทีไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรจึงได้ตอบปากรับคำจากหลวงพ่อด้วยความที่เป็นคนนิสัยทำอะไรทำจริงซื่อสัตย์ต่อตัวเองทำให้เขาสามารถปฏิบัติได้สม่ำเสมอเรื่อยมามิได้ขาดแม้แต่วันเดียวบางครั้งถึงขนาดงดไปกินเหล้ากับเพื่อนๆเพราะได้เวลาปฏิบัติจิตของเขาเริ่มเสพคุ้นกับความสุขสงบจากการที่จิตเป็นสมาธิไม่ช้าไม่นานเขาก็สามารถเลิกเหล้าได้โดยไม่รู้ตัวด้วยอุบายธรรมที่น้อมนำจากหลวงปู่ต่อมาเขาได้มีโอกาสมานมัสการท่านอีกครั้งทีนี้หลวงปู่ดูท่านให้โอวาทว่าที่แกปฏิบัติอยู่ให้รู้ว่าไม่ใช่เพื่อข้าแต่เพื่อตัวแกเองคำพูดของหลวงปู่ทำให้เขาเข้าใจอะไรมากขึ้นศรัทธาและความเพียรต่อการปฏิบัติก็มีมากขึ้นตามลำดับถัดจากนั้นไม่กี่ปีเขาผู้ที่อดีตเคยเป็นนักเลงเหล้าก็ละเพศฆราวาสเข้าสู่เพศบรรพชิตตั้งใจปฏิบัติธรรมเรื่อยมาอีกครั้งหนึ่งมีชาวบ้านหาปลามานมัสการท่านและก่อนกลับก็ให้เขาสมาทานศีลห้าเขาเกิดตะขิดตะขวงใจกราบเรียนท่านว่าผมไม่กล้าสมาทานศีลห้าเพราะรู้ว่าประเดี๋ยวก็ต้องไปจับปลาจับกุ้งมันเป็นอาชีพของผมครับ หลวงปู่ตอบเขาด้วยความเมตตาว่า แกจะรู้เหรอว่าแกจะตายเมื่อไหร่ไม่แน่ว่าแกเดินออกไปจากกุฏิข้าแล้วอาจถูกงูกัดตายเสียกลางทางก่อนไปจับปลาจับกุ้งก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้แกยังไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไรยังไงยังไงก็ให้มีศีลไว้ก่อนถึงจะมีศีลขาดก็ยังดีกว่าไม่มีศีล หลวงปู่ดูท่านไม่เพียงพร่ำสอนให้บรรดาศิษย์ทั้งหลายเจริญบำเพ็ญคุณความดีเท่านั้นหากแต่ยังเน้นย้ำให้เห็นความสำคัญและระมัดระวังในการรักษาไว้ซึ่งคุณความดีนั้นๆให้คงอยู่รวมทั้งเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆท่านมักจะพูดเตือนเสมอว่าเมื่อปลูกต้นธรรมด้วยดีแล้วก็ต้องคอยหมั่นระวังอย่าให้หนอนและแมลงได้แก่ความโลภความโกรธความหลงมากัดกินทำลายต้นธรรมที่อุตส่าห์ปลูกขึ้น หลวงปู่ดูท่านมีแนวทางการสอนธรรมะที่เรียบง่ายฟังง่ายชวนให้ติดตามฟังท่านนำเอาสิ่งที่เข้าใจยากมาแสดงให้เข้าใจง่ายเพราะท่านจะยกอุปมาอุปไมยประกอบในการสอนธรรมะจึงทำให้ผู้ฟังเห็นภาพและเกิดความเข้าใจในธรรมที่ท่านนำมาแสดงแม้ว่าท่านมักจะออกตัวว่าท่านเป็นพระบ้านนอกที่ไม่มีความรู้อะไรแต่สำหรับบรรดาศิษย์ทั้งหลายคงไม่อาจปฏิเสธว่าหลายครั้งที่ท่านสามารถพูดแบบแทงเข้าไปถึงก้นบึ้งหัวใจของผู้ฟังเลยทีเดียวอีกประการหนึ่งด้วยความที่ท่านมีรูปร่างลักษณะที่เป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสเมื่อใครได้มาพบเห็นท่านด้วยตนเองและถ้ายิ่งได้สนทนาธรรมกับท่านโดยตรงก็จะยิ่งเพิ่มความเคารพเลื่อมใสและศรัทธาในตัวท่านมากขึ้นเป็นทวีคูณ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ